สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่อง Start Comment ครับ เมื่อคืนนั้นเราผ่านวันลุมพินี เก้าสิบสาม มาเกี่ยวกับบทสรุปผลมวยนะครับ และวันนี้ก็จะเป็นส่วน ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด ที่จะแข่งวันเสาร์วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ครับ แล้วคู่ไทยนั้นมีแค่ สอง คู่นะครับสำหรับ ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด คือเสือคิม แล้วก็กุหลาบดำนะครับ ซึ่งเราต้องเชียร์คนไทยกันนะครับ เรามาเริ่มมวยคู่แรกเลยครับสำหรับ ONE Fight Night Day ยี่สิบเจ็ด โดยเป็นกติกาของมวยไทยในรุ่นเบลเตอร์เวท คู่ระหว่างเสือแบล็คต้องมาเจอมวยรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง และเป็นสไตล์พันดุด้วยนะครับ เจอกับคอตตูน แล้วปรากฏว่าเป็นที่น่าเสียดายของเสือแบล็คนะครับ เสือแบล็คนั้นแพ้คะแนนให้กับนักมวยรัสเซียอย่างคอนตูนไปแบบน่าเสียดายนะครับ เสือแบล็คนั้นถูกโดนนับแค่ยกหนึ่ง แล้วก็มีแผลตอนยกสาม แต่พอโดนนั้นก็ไม่ย่อท้อนะครับสำหรับเสือแบล็คก็เปิดเกมบุกใส่มวยรัสเซีย แต่มวยรัสเซียนั้นเขาค่อนข้างแก้เกมมาดีเลยนะครับ โดยมีศอกสั้นแถมไปด้วยทำให้เสือแบล็คนั้นน่าจะออกหมัดลำบากพออยู่ระยะใกล้ชิดครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายของเสือแบล็คนะครับ ที่วันใหญ่นั้นก็ไม่ชนะมาสามนัดติดต่อกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเสือแบล็ค แอดนั้นขอเป็นใจให้กับเสือแบล็คต่อไปนะครับ คู่ต่อไปนั้นก็เป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับสำหรับมวยหญิงคู่ระหว่างชิโรโกะเจอกับเมงโบนะครับ และปรากฏว่าคู่นี้มาสุดๆเลย เป็นชัยชนะของ
เมงโบนั่นเป็นฝ่ายเอาชนะชิฮิโร่ไป เป็นการเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์นะครับ เมงโบนั้นก็ทำลายสถิติชิฮิโร่ เพราะชิฮิโร่นั้นก็ชนะมาหลายนัดติดนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่สามก็เป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ สำหรับผู้ชายนะครับ คู่ระหว่างอาร์ลอสเจอกับออกิส แล้วผลปรากฏว่าออกิสนั้นก็ชนะเร็วอีกแล้วนะครับ โดยชนะตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย โดยเอาชนะออลอสไปแบบขาดลอย โดยการรัดนะครับ ต่อไปก็เป็นคู่ที่สี่แล้วนะครับกติกา เอ็ม เอ็ม เอ เหมือนกัน ระหว่างซารินคอสเจอกับทัตซึมิสึ และปรากฏว่าซาคิรอสนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะทาซึมิสึไปได้นะครับ โดยเป็นการเอาชนะคะแนนแบบเอกฉันท์เลย เป็นมวยแบบสู้ไม่ได้เลย เพราะซาคิรอสนั้นก็เป็นฝ่ายรุกอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนทาซึมิสึนั้นก็เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ แต่ก็ยื้อไปได้ แล้วก็ทามิสึนั้นก็แพ้คะแนนไปครับ คู่ที่ห้านี้เป็นคู่เดียวสำหรับมวยจับล็อก คู่ระหว่างลีออนเจอกับทอมมี่ และปรากฏว่าลีออนนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะทอมมี่ไปได้นะครับ โดยเป็นการเอาชนะคะแนน โดยมวยปล้ำนี้เป็นกติกามวยแค่สิบนาทีเท่านั้น แบบไม่มียก แบบยกเดียวคือจบเลยนะครับ แล้วลีออนนั้นเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ในที่สุด ก็ดีกว่าชัดเจนนะครับ ยิ่งช่วงสุดท้ายนั้นเกือบจะชนะอยู่แล้ว แต่เวลานั้นช่วยทอมมี่ไปก่อน ต่อมาก็เป็นคู่หกแล้วนะครับ คู่ระหว่างลูกลิซี่เจอกับโคดี ซึ่งคู่นี้นั้นจบเร็วอีกแล้วนะครับ ลูกลิซี่นั้นน็อกโคดีไปแบบง่ายดายโดยการถีบแล้วถีบอีก ดูเหมือนโคดี้นั้นจะท้องบางอยู่หน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ลูกลิซี่นั้นเตะเอาเตะเอา จนทำให้โคดี้นั้นแทบไปไม่เป็น แล้วก็แพ้น็อกไปในที่สุดนะครับ แล้วคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับที่ได้โบนัส ยินดีด้วยนะครับลูกลิซี่ ต่อไปก็เป็นคู่ที่เจ็ดแล้วนะครับ เป็นรุ่นชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฉพาะกาลครับ คู่ระหว่างเดนนิสเจอกับอาริโอนา แล้วผลปรากฏว่าคู่นี้นั้นแค่ยกสองเท่านั้น คือเดนิสเอาชนะอาริโอนาไปในที่สุดนะครับ แรกๆมาก็สูสี เดนิสแก้สถานการณ์ไปได้ ทำให้อาริโอนานั้นแพ้ให้กับเดนิสไปในที่สุด และเดนิสนั้นก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลไปในที่สุดนะครับ ยินดีด้วยนะครับ คู่รองนะครับ คู่นี้เป็นอะไรที่มันมากเลยนะครับ หนักเจอหนัก แข้งเจอแข้ง เข่าเจอเข่าทั้งนั้นเลย สลับกุหลาบดำเจอจอห์นลินิเคอร์ แล้วผลปรากฏว่าคู่นี้แม้กุหลาบดำจะโดนนับก่อน แต่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะจอห์นลินิเคอร์ไป แรกๆแอดคิดว่ากุหลาบดำนั้นจะแพ้แล้วนะครับ เพราะโดนนับตั้งแต่ยกที่หนึ่ง แต่จอห์นลินิเคอร์นั้นเป็นมวยที่สไตล์ที่ไม่ค่อยจบยกเท่าไหร่นัก เพราะน็อกคู่ต่อสู้มาตลอด แต่แล้วพอเจอมวยบทมวยขยี้ แล้วก็มวยอายุน้อยอย่างกุหลาบดำนั้น ก็ทำให้จอห์นนั้นแทบไปไม่เป็นเลยนะครับ ตั้งแต่กุหลาบดำนั้นโดนนับ หลังจากนั้นกุหลาบดำก็ออกอาวุธได้มากกว่าจอห์นแน่นอนครับ แล้วเจออาวุธเด็ดของกุหลาบดำคือเตะนะครับ คือเตะแข้งขวานั้นทำให้หมัดของจอห์นนั้นแทบจะอ่อนแรงเลยทีเดียว แล้วก็แพ้กุหลาบดำเป็นที่สุดนะครับ และคู่ปิดท้ายคู่ที่เก้าเป็นคู่เอกนะครับ ในกติกามวย เอ็ม เอ็ม เอ คู่ระหว่างถังไข่แชมป์จากจีนนะครับ แล้วก็อันบาสผู้ท้าชิง และปรากฏว่าอันบาสนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะ ถังไข่ไปตั้งแต่ยกที่ห้า โดยเป็นการสู้ไม่ได้เลยนะครับ ถังไข่นั้นตั้งรับอันบาสอย่างเดียวเลย แต่อันบาสไม่ได้แชมป์นะครับ เพราะน้ำหนักไม่ได้ น้ำหนักเกินไปหนึ่งปอนด์ จบไปนะครับทุกท่านกับผลสรุป ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด แล้วทุกท่านล่ะชอบคู่ไหนมากกัน ส่วนตัวแอดนั้นชอบคู่กุหลาบดำกับจอนนะครับ ซึ่งมันเป็นการพลิกสถานการณ์แบบมากๆเลย ซึ่งกุหลาบดำนั้นคิดว่าจะแพ้แล้ว แต่สุดท้ายนั้นก็ปรากฏว่าชนะจอนอยู่ดี ต้องชมสปิริตเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเกี่ยวกับการสรุป ONE นะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้ในช่อง Star Comment ได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน